สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนบทเรียนที่ 1 เรื่องกรีฑา สาระสำคัญของบทเรียนในนี้นะครับ กรีฑาเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความเร็ว ความแข็งแรง และความอดทนของกล้ามเนื้อ การเล่นกรีฑาให้ดี จึงต้องมีทักษะการเคลื่อนไหว และทักษะทางกรีฑาที่ถูกต้องนะครับ นี่คือสาระสำคัญของบทเรียนนี้เรื่องกรีฑา กรีฑาเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง ที่สามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ กรีฑามี2ประเภทคือ กรีฑาประเภทลู่และกรีฑาประเภทลาน กรีฑาประเภทลู่นะครับ เช่นวิ่ง 100 เมตร วิ่งผลัด 4x100 เมตร วิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรนะครับ สถานที่ก็คือลู่วิ่งหรือทางวิ่งนะครับ การตัดสินจะใช้เวลาในการตัดสิน ส่วนประเภทลานนั้นนะครับ อย่างเช่น การกระโดดไกล กระโดดสูง ขว้างจักร สถานที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ ก็คือลานสนาม ส่วนการตัดสินนั้นคือใช้ระยะนะครับ ในการตัดสิน ในหัวข้อที่1นะครับ การวิ่งผลัด 4x100 เมตร การวิ่งผลัดเป็นการวิ่งแข่งขันตามระยะทางที่กำหนดให้ โดยต้องมีผู้เล่นเป็นทีม และในการวิ่งแต่ละช่วงจะมีการรับส่งไม้คทาให้กับผู้เล่นในทีมเดียวกันนะครับ แล้วผู้วิ่งคนสุดท้ายจะนำไม้คทาวิ่งเข้าเส้นชัย การวิ่งผลัดนั้นต้องอาศัยทักษะพื้นฐานในการเล่น และความสามัคคีในทีม ตลอดจนความรับผิดชอบในการฝึกซ้อมด้วยนะครับ นักเรียนมาดูทักษะที่ 1 ทักษะในการวิ่งผลัด การวิ่งผลัดนะครับ ต้องอาศัยทักษะพื้นฐานการวิ่งระยะสั้น และที่สำคัญคือการจับและการรับส่งไม้คทา ผู้เล่นควรฝึกทักษะที่สำคัญดังนี้นะครับ 1. การจับไม้คทา การจับไม้คทามีหลายแบบ ซึ่งขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคล การถือไม้คทาด้วยมือข้างใดข้างหนึ่งนั้น อยู่กับผู้รับไม้คทาด้วยว่าจะรับด้วยมือข้างใดนะครับ วิธีจับไม้คทาตั้งต้นออกวิ่งมีดังนี้ วิธีที่1นะครับ โคนนิ้วโป้งและนิ้วชี้หนีบคทาไม้คทาไว้นะครับ ส่วนปลายนิ้วโป้งและนิ้วชี้ชิดขอบเส้นในนะครับ 2. นิ้วชี้นะครับกำรอบไม้คทา ส่วนปลายนิ้วโป้งและนิ้วกลางชิดขอบในเส้นนะครับ วิธีที่ 3 นิ้วกลางกำรอบไม้คทา และปลายนิ้วโป้งและนิ้วชี้ชิดขอบในเส้น และวิธีที่ 4 นะครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยนะครับกำรอบไม้คทา ส่วนปลายนิ้วโป้งและนิ้วชี้ชิดขอบในเส้นนะครับ นี่คือการจับไม้คทาขณะที่จะออกวิ่งหรือออกสตาร์ท 2. การส่งการรับไม้คทานะครับ สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้ ในท่าที่1นะครับท่าทางการส่งและรับคทาแบบเหยียดแขนหงายมือนะครับ ดังรูปนะครับ 2. ท่าทางการส่งและรับคทาแบบเหยียดแขนคว่ำมือ ตามรูปภาพนะครับ และ 3. ลักษณะการส่งและรับคทาอีกแบบหนึ่งในการวิ่งผลัดตั้งแต่ 4x400 เมตรขึ้นไปนะครับ 3. การจัดตำแหน่งของผู้วิ่ง พิจารณาจากความเร็วของผู้วิ่งแต่ละคนนะครับ เช่น คนที่วิ่งเร็วที่สุดของทีมควรเป็นผู้วิ่งลำดับสุดท้าย 4. การวิ่งบนทางโค้งนะครับ ควรปฏิบัติดังนี้ แขนขวาแกว่งเป็นวงกว้างนะครับ เอนตัวและศีรษะเข้าหาขอบในของช่องวิ่ง แขนซ้ายแกว่งเป็นวงแคบๆนะครับ และปลายเท้าทั้งสองลงสู่พื้นเป็นเส้นขนานกับทิศทางของการวิ่ง นี่คือลักษณะการวิ่งนะครับบนทางโค้ง 2. กติกาของการวิ่งผลัด กติกาของการวิ่งผลัดโดยสังเขปมีดังนี้นะครับ 1. เขตรับส่งไม้คทามีระยะทาง 20 เมตร ซึ่งผู้ด้านหน้านะครับที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเส้นเริ่มวิ่งด้านละ 10 เมตร 2. ผู้วิ่งต้องถือไม้คทาด้วยมือตลอดเวลาการแข่งขันนะครับ ถ้าไม้คทาตกผู้ที่ทำตกต้องเป็นคนเก็บเองโดยไม่กีดขวางทางวิ่งของผู้อื่นด้วย 3. หลังส่งไม้คทาแล้ว ผู้ส่งไม้คทาควรอยู่ในช่องวิ่งของตนเอง หรือภายในเขตรับส่งจนกว่าทางวิ่งจะไม่มีนักกีฬา 4. ถ้าผู้แข่งขันนะครับจงใจขวางผู้อื่นทีมนั้นจะถูกปรับเป็นแพ้ และ 5 นะครับ ห้ามช่วยเหลือผู้วิ่งที่รับไม้คทาต่อจากตนด้วยการผลัก หรือด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ